เลิศ เอามีเสือพร้อมพี่น้อง เอาล่ะเอาล่ะมันค่ายแม่เอ้ย
สัตว์ ลงหมดแล้ว พาวิว ได้ ไป
แม่มันจะใส่อยู่บ้าน
แม่ ถ้าเขาไปตลาด ตลาดมา สีแก้วเขาบ่ต้องลงหรอกเนาะ
อุ้ยอยู่อาบน้ำก่อนเด้อ
อ๋อ ยัง
ยายบาง
นะคะพี่น้องทางไปหน้าเพลิน ทางไปหน้าเพลิน เดี๋ยวก็จะฮอดหน้าเพลินแล้วนะคะ บรรยากาศร่มรื่นดีนะจ๊ะอันนี้เพิ่งเป็นช่วงเวลาเพิ่งบ่ายบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ เฒ่ามาพวกเขาก็สิได้ไปอยู่ไร่อยู่นาสิล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศฟังทั้งพี่บัดนี้พี่น้อง อู้ย บรรยากาศดีแฮง มากมากมาดามจุดมากแบบสิพี่น้อง ทั้งพี่เขาเจ้าก็ปลูกยางเนาะ อาจจะสั้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าขับอ่ะ รถมอเตอร์ไซค์มันมีแต่ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่นาเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องจูนชาแนลนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ยฝนตกลินลินผู้ใดคิดฮอดทงไห้ทงหน้าบอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาบันหน้าตากล้องพี่น้อง แต่สิบบอกได้ว่าเป็นตากล้องคนใดยังบ่เปิดเผยนะคะ ทีมงานของเฮานะคะ เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องมาหน้าเพิ่นเพิ่นว่าหน้าเพิ่นมีหม่องเลี้ยงปลาเพิ่นเลี้ยงปลาไว้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดอยากให้พี่น้องคิดฮอดบ้านคิดฮอดซอง พี่น้องทางทางเมืองนอกทางเมืองหน้านะคะบ่ว่าสิอยู่ต่างแดนอยู่ไสกะยานะคะ พี่น้องจะเบิ่งสุดข่อยนะพี่น้องอืม เบิ่งเบิ่งเอาไปเฮาสิไปอ่าเขี่ยป่าเนาะพี่น้องมาย่างมาอ่อนย่างมา <laughs> มีลานหมองมาดามจูนเคยมาแบบว่า เคยมาแตะโดนแล้วสิบ่ได้มาโดนพอดีเด็กเขามาเยี่ยมบ้านเพิ่นเขามาเยี่ยมบ้านเพิ่นก็เลยว่าอ่อนฉันอยากไปหน้าเธอก็เลยว่าจั่งซี้อยากไปหน้าเธออยากมาอั่นอยากมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเธอว่าเป็นแนวใดจังซี่นั่นนะเพราะว่าเพิ่นว่าก็ไปสิพาไปย้ายว่าซั่นอืมที่พ่อเขามันตำบักหุ่งอยู่กลางทงตะกี้นั่นนะ
เออ
อืมตำบักหุ่งอยู่กลางทงสิฮกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออืม แต่ก่อนมานั่นแถวนี้ยังบ่เป็นเด้ปลาอ้อยเนาะอ่อนเนาะ
แม่น
แถวนี้ยังบ่เป็นปลาอ้อยนะคะ แบบว่าเออบรรยากาศมันก็ดีไปอีกแบบมันก็คือ
มีหน่อไม้บ่ล่ะยายเบิ่งกันน่ะน่ะ
อืม หน่อไม้ซองเบิ่งหน่อไม้มันกัน
เพราะว่าเห็ดปวกเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อ้วนเด้หน่อไม้ อืมหน่อไม้อ่อนหน่อไม้นี่แกงแซ่บอ่อน เขาเอิ้นเขาเจ้าเอิ้นว่าหน่อไม้อีหยังอุ้ยอ่อนมึงที่ล่ะ พูด
หน่อไม้กำลังป่งพี่น้อง
หน่อไม้กำลังปงพี่น้องเอ้ย อืม นี่ล่ะค่ะเขาสิย่างลงไปข้างล่าง สิว่าเบิ่งข้าวเพิ่นเพิ่นบอกว่า ปีนี้เกือบบ่ได้กินข้าวเพิ่นว่าแห้งแล้งคักเพิ่นว่า อืมแห้งแล้งแบบคักฝนก็บ่ตก พอดีมันตกมาเนาะ ตกมาพอดีข้าวก็เขียวขึ้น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 
<laughs> มันเป็นตาได้กินบ่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่
จะเบิ่งโลดมีแต่หญ้า
มีแต่หญ้าค่ะ
ว่าจะได้กินบ่ มื้อนี้มันก็บ่มีหยังมากมายครับพี่น้องอยากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าบรรยากาศนะมันทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นแนวใดจังซี้นั่นน่ะ จะเบิ่งสภาพหน้าพวกข่อยโลด มื้อนี้บ่ได้อยู่ร้านยำนะจ๊ะร้านยำปิดนะจ๊ะ
ปิดกี่วันคะ
ปิดอ่า
สามวัน
สามวันนะจ๊ะร้านยำเปิดวันเอ่อวันอังคารเนาะ
ใช
ร้านยำเปิด่วันอังคารเพราะว่า เพื่อนสาวเพิ่นไปอ่ะเพิ่นไปกรุงเทพเพิ่นไปแต่งหน้า พี่น้องอาจจะเห็นแล้วเนาะคลิปที่มาดามจูนลงไปเนาะคลิปแต่งหน้าเป็นแนวใดผ่านบอ นะครับพี่น้อง อืม อาจจะดู ขอลองเพิ่นแต่งหน้า ขอลองเพิ่นแต่งหน้าเปล่าหลายหนวดก็บ่ได้โกน อืม แหละพี่น้องครับ แค่นี้เขาเจ้าเบิ่งได้อ่อนมึงติล่ะ เพื่อนเขาเจ้าเบิ่ง
นี่แหละพี่น้องหน้า หน้าออลลี่นี่แหละค่ะ
อืม ที่แรกเมลี่ว่าสิมาน้ำ เมลี่ว่าสิมาน้ำ อืม เมลี่ก็เลิกว่าโอ้ เมลี่เพิ่นยากเพราะว่ามันน่ะ
ให้เดี๋ยวไปทางนี้นะ
มันยากยากจัดดอกไม้จัดดอกมงดอกไม้อยู่อยู่วัดพี่น้อง อยากจะจัดดอกมงดอกไม้อยู่วัด มามาพี่น้องมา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  โอเคเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งสระป่าเนาะโอเค
ทางเด้อพี่น้องบรรยากาศอยู่หน้าอยู่ทงอยู่หน้าจ้ะ มาถึงสระแล้วนะคะ
พี่น้องมาเบิ่งในล่ะสาแต่ก่อนมาแบบว่าบ่บ่เป็นแบบจังซี่เด้
น้ำก็บ่มี
น้ำก็บ่มีพี่น้องบักหอยก็เป็นตะหลายคัก หอยเป็นตะหลายเด้ หลายบ่อ่อน
หลายอยู่เด้
บ่
หอยกาบก็หลาย
หอยกาบหอยหยังก็หลายพี่น้อง แบบข่อยบ่ได้มาแบบโดน อันนี้เขาเจ้าสิเอิ้นเถียงใต้นะคะเพราะว่ามีเถียงเทิงเถียงเทิงกับเถียงใต้ อืมเถียงเทิงกับเถียงใต้นี่ล่ะน้องสาที่เคยที่ว่าเคยสิ มาเอ่อมากินตำบักหุ่งมานั่นมานี่มานอนเล่นมานอนเอยจังซี้ เดี๋ยวให้น้ำหลายกว่านี้ซะก่อนเฮาสิได้เฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆเฮาสิได้ใส่บงใส่เบ็ดเนาะอ่อนเนาะเฮ็ดคลิปใส่เบ็ดพี่น้องเบิ่ง เกียปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปลานี่อิหยังแน่นี่อ่อน
ปลาตะเพียนปลานิลมันมีอยู่บ่ล่ะยาย
ปลาตะเพียนปลานิ่นบ่
แม่นคือเงียบแท้ล่ะปะเนี่ย
เอานั่นดิมาแล้วมาแล้ว ปลาตะเพียนปลานิ่น
พี่น้อง กำลังใหญ่
กำลังใหญ่เป็นกำลังเอามาปล่อย มาแล้ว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 อุ้ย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 
โอ้ยแบบหลาย สิได้กินบ่ล่ะปีนี้นะ
มันสิบ่ออกลักออกเปิดบ่
บ่ล่ะคนมาลักกิน
บ่
คนมาลักใส่หมองจนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยากเห็นแม่จูนเล่นน้ำอยู่บ่
บ่ อย่ามาหาเฮ็ดดิ
สุกหลังใส่จักบาทเนาะ
บ้า
เอาพอดีตัวอาบน้ำไปในโต
บอบอเด้อพี่น้อง มันบ่ดีแล้วเอียนี่นี่นี่เอียนี่บอกให้ท้ายให้สิมาถีบข่อยลงน้ำนี่มันบ่ดี
เอาคือสิว่าจั่งซั้น
หืม
พ่อละแม่
ขามันแหงใหญ่ๆ
ปลานิลกำลังใหญ่แหม
อืม วันนี้กำลังใหญ่
ให้พี่น้อง
แต่ก็แต่ก็มีแต่ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆเพราะว่าเพิ่นกำลังเอามาปล่อยนะ
พอดีพอดีปีใหม่ปีหน้าเนาะ
ปีปีใหม่ปีหน้า
ปีหน้าพี่น้องได้เห็นคลิปแน่นอน
อืม ได้เห็นคลิปแน่นอนแล้วก็สิเฮ็ดคลิปให้อั่นให้เพิ่นนำเพิ่นว่าอั่น
อู
ยาย้ อืมอุ้ย
เบิ่งพี่น้อง
ยายเจ้าเฮ็ดแนวใดคนคือติดตามเจ้าหลายแท้จั่งซี้นะ แต่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของนิลุย Channel เอฟ ซี ของเมลี่เทยฮามาแล้ว เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี ของอ่าแพรผ้าแสงทองนะคะ เพิ่นบอกว่าเขามาติดตามตลอดนะคะ นานาแล้วก็มี เอฟ ซี อ่ามี เอฟ ซี เขาถามว่าอยากเห็นหน้าออนลี่ อยากเห็นหน้าออนลี่ว่าออนลี่อยู่จังใดอยู่บ้านใดอหยังสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เพิ่นนำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นสิบอกว่า เพิ่นอยู่จังใดเพิ่นเป็นไปมาจังใดนะคะ อืม แล้วก็คลิปต่อไปอาจจะแบบว่า เอ่อ ติดตามมาดามจูน ในแต่ละมื้อว่าจูนเฮ็ดหยังแหน่อยู่ไสอิหยังจังใดแหน่แล้วก็สิไปเบิ่งพาไปเบิ่งบ้านหลังปัจจุบันที่จูนเคยอยู่นะคะพี่น้อง อืม ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่เฮ็ดให้จูนมีมื้อนี้ ที่เฮ็ดให้จูนแบบว่า มีแรงผลักดันผลักดันเฮ็ดคลิปอีหยังหลายๆอย่างบ่แม่นว่าจะคลิปแต่งหน้า คลิปกินข้าว คลิปไปเอ่อเลาะไปไปเยี่ยมชมบ้านไปนั่นไปนี่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเขาสิไปเฮ็ดคลิปกับเฮ็ดคลิปกับเฮ็ดคลิปพี่น้องบอกว่าอยากเฮ็ดเห็นคลิปมาดามจูนแกงหน่อไม้ให้เบิ่งจังซี่นะคะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ พี่น้องว่ามันสิกินได้บ่หรือมันสิแซ่บบ่นะคะ ของมาดามจูนเนี่ยสิมีทั้งแบบว่า ความเศร้าก็มีความความเศร้าก็มีน้ำตาก็มีนะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย อยากฝากอ่าขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอบคุณอ่าบ่แม่นว่า มันก็เว้าบ่ออกเนาะอ่อนเนาะเฮาบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีคนมาเบิ่งเฮาติดตามเฮาแบบจั่งซี้แบบหลาย
แม่น
แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจ ที่จะสิเฮ็ดงานต่อไปนะคะเฮ็ดงานแล้วก็ลงคลิปไปเรื่อยๆต่อไปนะคะ แต่ผลท้ายนี้ก็อยากพี่บอกพี่น้องว่าฮักน้อยๆแต่ฮักโดนๆนะคะอย่าถิ่มอีหลาผู้นี้ไปใส่เมียฝรั่งผู้นี้ไปใส่ฮักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งในเพจมาดามจูนสายลุยนะจ๊ะ Facebook ก็จะเป็น Juneohlanla นะจ๊ะ แล้วก็ YouTube ก็จะเป็นจูน Channel นะคะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเฮาสิอ่าสิเดี๋ยวเฮาสิไปแกงหน่อไม้ต่อ โอเค ฝากขอบคุณ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ